สวัสดีค่ะ อยู่มิเชลรายการ twenty-four seven นะคะ วันนี้มิก็จะพาทุกคนไปเที่ยวรอบๆกรุงเทพนะคะ กับ One Day in Bangkok กรุงเทพนะคะ ถ้าเที่ยวแบบมิดเนี่ย มิดจะพาไปดูอะไรบ้างในหนึ่งหนึ่งวัน ตามมา
เชื่อไหมว่าคุณเองก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ง่ายๆ มีเวลาเที่ยวเตร่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะทำอะไรบ้างดีล่ะ เดินทางไปไกลหน่อยก็ขอเวลาเพิ่มอีกสัก เจ็ด วัน แบบนี้สนุกกว่าแน่นอน แล้วคุณล่ะเลือกหรือยังว่าจะเที่ยวแบบไหน
วันนี้นะคะมิก็จะมาตามหาแรงบันดาลใจในห้างนี่แหละค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะในห้าง Emporium เนี่ยจะมีที่ที่หนึ่งที่มิชอบมาบ่อยๆ ชื่อ ที ซี ดี ซี นะคะ เป็นที่ที่แบบรวบรวมงานศิลปะไว้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานดีไซน์ แต่ว่าบางทีเขามีงานอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น วันนี้เขาก็มีงานเกี่ยวกับภาพถ่าย จริงๆแล้วมิเป็นคนชอบถ่ายรูปนะ ก็เลยชอบมาดูงานภาพถ่ายของคนอื่นๆเขา โดยเฉพาะงานภาพถ่ายที่เป็นแนว street art ไม่ใช่ street art เป็น street photography คือการถ่ายรูปตามท้องถนนคล้ายๆ เหมือนจะเป็นแนวเหมือนจะ snap คือภาพที่เขาเห็นคือไม่ได้เซตเลยนะคะ จะเป็นภาพที่เกิดขึ้นจริงตามท้องถนนทั่วๆไปของช่างภาพแต่ละคน ซึ่งช่างภาพกลุ่มนี้เขาเรียกกันว่า In Public นะคะ ก่อตั้งโดย Nick Turpin นะคะ ประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ อยู่ทั่วโลกเลย ก็จะถ่ายท้องถนนตามที่ที่เขาอยู่ตามประเทศต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยมันจะน่าสนใจยังไงบ้าง ก็พอเดินเข้ามาเราจะเห็นช่างภาพคนแรกที่ชื่อเจสซี่มาร์โลนะคะ ซึ่งเขาก็จะอยู่ประเทศออสเตรเลีย ภาพที่เขาถ่ายทั้งสามรูปนี้ก็จะมาจากเมลเบิร์นนะคะ เมืองในออสเตรเลีย ปี สองพันเก้า ซึ่งพอเรามองแต่ละรูปแล้วเนี่ย เราก็ทำให้เราคิดว่า เออเนาะ อยู่ดีคนเราจะไปเจอภาพเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไง อย่างเช่นอันเนี้ยมิชอบมากจะเป็นภาพสามคนกำลังคุยหาอะไรอยู่เหมือนในถังขยะนะคะ แล้วนอกจากท่าที่เขากำลังก้มลงหาอะไรสักอย่างไม่พอยังมีหมาแอบมาดูด้วย มันดูเหมือนเซตมากๆ แต่มันไม่ได้เซตอะค่ะ มันเป็นภาพที่เขาเจอโดยธรรมชาติของเขาเองนะคะ แล้วภาพนี้ก็เหมือน เอ๊ะ ลุงคนนี้เขาล้มหรือเขาจะเต้นบีบอยเนาะ น่าสนใจมากๆนะคะด้วยสีและองค์ประกอบต่างๆ <gasps> เคยมีรถคันนี้ตอนอยู่อเมริกา ช่างภาพคนนี้ชื่อ Narelle Otio นะคะ ก็ อยู่ที่ออสเตรเลียเช่นเดียวกัน แต่อยู่ออสเตรเลียภาคใต้นะคะ ก็เลยจะเป็นแนวแบบอยู่ริมชายหาดซะมากกว่า โหรถนี้ชอบมากเลยอะเคยมีสีนี้เลยสีส้ม สองพันสอง เป็น บี เอ็ม นะคะ ชอบรถเก่า เป็นไงล่ะ มาดูรูปภาพทำให้ได้ลึกถึงความหลังได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นภาพทะเลแล้วก็องค์ประกอบที่แบบรถอาจจะไม่ต้องเห็นเต็มคัน แต่มันจะได้อารมณ์ของ รถที่กำลังไปในทิศทางเดียวกับคลื่น อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สวยมาก จะเป็นแบบหมาไม่ไม่ต้องเห็นเต็มตัวก็ได้ แต่มันจะได้อารมณ์ของแบบ ภาพเคลื่อนไหวสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วใกล้ๆดูเหมือนมีรุ้งด้วยดูสิ มาตรงนี้บ้างดีกว่า ได้ข่าวว่าภาพนี้ค่อนข้างดังมากเลยนะคะ เป็นภาพของแมตต์ สจ๊วตซึ่ง เขาก็บอกว่าเขาไม่แน่ใจว่า เขาเริ่มถ่ายภาพแนวนี้ได้ไง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาแบบ ยุ่งจุนจ้าน อยากแบบอยากยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะ หรือว่าเป็นเพราะเขาสนใจกับสิ่งที่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นรอบๆตัวเขา ซึ่งดูดิ รูปนี้ก็ประหลาดมากนะคะ เป็นรูปคนเดินถือร่ม ตอนแรกเราก็ไม่ได้สังเกต มันก็จะมองคนนี้ใช่ไหมที่กำลังก้มแบบทำงานอยู่ในตู้กระจก ที่เป็นตู้ display นะคะ แต่พอมองไปคนนี้ไม่มีหัวแต่ถือร่มอยู่มันน่าประหลาดมาก และนี้ที่มิชอบมากคือมันเป็นเท้า ทั้งหมดมีสี่ชีวิตด้วยกันนะคะ จะมีนกพิราบ มีคนเดินสามคนด้วยกัน แต่ว่าคนนี้เป็นสีดำหมดเลย ใส่ชุดดำหมดเลยอะ พบได้ยังไง แล้วก็มีนกด้วยมันสุดยอดอะแปลก แล้วมันได้องค์ประกอบที่แบบทำไมมันช่างพอดีอะไรขนาดนี้เนาะ อันนี้ก็เหมือนเหตุการณ์ประหลาดๆอะ นี่เป็นรูปของจิริเมโคเวก เป็นคนเช็กโกสโลวาเกียนะคะ สังเกตนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าภาพที่ถ่ายจากนิวยอร์กมีภาพประหลาดเยอะ <laughs> นิวยอร์กเป็นเมืองที่แบบมีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลา ส่วนนี้เป็นอังกฤษนะคะ พอล รัสเซล มิชอบมากเลยรูปนี้ แลดูเหมือนยายคนหนึ่งกำลังจะฟาดหัวยายคนหนึ่งอยู่นะคะ ด้วยไม้เท้า บางทีเนี่ยมิก็แบบมันจะมีจังหวะของชีวิตแบบช่วงแวบๆอย่างเช่นซ้อนท้ายมอไซค์กำลังไปไหนแล้วก็จะเห็นแบบอะไรบางอย่างตามท้องถนนมันทำให้เราแบบเอออยากมีกล้องอยู่ในมือแต่บางทีมันเกิดขึ้นเร็วมากแต่เหมือนคนที่เป็นช่างภาพเหล่านี้เขาจับช่วงเวลาเหล่านั้นได้อะช่วงเวลาที่เราเห็นแวบหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ย น่ามหัศจรรย์หรือแบบเฮ้ยอะไรอะ ตรงนี้นะคะจะเป็นภาพของออโต้สนุกนะคะ ซึ่งเขาก็จะ เกิดที่รอตเทอร์ดัมแล้วก็เติบโตที่นั่น แต่เขาก็พูดถึงการถ่ายภาพที่เมืองของเขาว่าอยู่มาวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนกลุ่มน้อยในเมืองของเขา เพราะว่า มีคนจากหลายชนชาติย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองของเขา ก็ทำให้แบบ เห็นการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมต่างๆนะคะดูแล้วก็จะมีคนหลากหลายเชื้อชาตินะคะรวมอยู่ ส่วนนี้เป็นที่ปารีสก็ประหลาดทำไมคนจะมายืนบนโต๊ะทำไมกัน บางทีก็ทำให้เราสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูนี้ต่อดีกว่า อันนี้ของใครอ่ะ อ๋อ อันนี้ของ Adrian Fisk นะคะ แล้วก็อยู่ที่อินเดียด้วย เขาก็เลยมีภาพตอนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอินเดีย อันนี้ตลกมากเลยแบบเป็นพี่คนหนึ่งเขานอนอยู่ น่าจะเป็นคนที่แบบไม่มีบ้านนะคะ แล้วเขาก็นอนอยู่ในแบบ ในต้นไม้ที่เขากำลังปลูกอยู่อะ แล้วนี้ก็เป็นจังหวะที่แบบพี่ผู้หญิงคนนี้เดินมาพอดีแล้วก็มีนกอยู่บนหัวนะเขาอ้าปากด้วยอะ มันเป็นจังหวะที่แบบโหต้องถ่ายกี่รูปถึงจะได้จังหวะนั้นพอดีอะ เพราะการถ่ายภาพ street photography แล้ว ถ่ายรูปข้างถนนแบบต่างๆที่เป็นแนวเนี้ย คือถ้าคุณถ่ายช้าไปนิดนึง หรือว่าเร็วไปนิดนึงภาพมันก็อาจจะไม่ได้อรรถรสเนาะ มันก็อาจจะเสียได้ เพราะฉะนั้นมันต้องแบบจังหวะมันต้องพอดีเป๊ะมากเลยอะทำ planking เหรอ ถ้า planking มันต้องแบบมือไว้ข้างๆป่ะ อ๋อหรือว่าเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ น่าจะมีสเก็ตบอร์ดอยู่ข้างใต้นะ เพราะตัวเขาไม่ได้ติดพื้น เมลนี่ เอนซิกนะคะ ตอนแรกเขาเติบโตที่มินนิโซตา มินนิโซตาเป็นเมืองเล็กๆที่แบบเงียบสงบ แล้วเขาก็เริ่มสนใจในงานศิลปะ แล้วก็บทกวี เขาก็เลยย้ายมาอยู่นิวยอร์ก อันแน่นอนจากมินนิโซตามานิวยอร์ก โลกก็ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ จะเห็นความวุ่นวายของนิวยอร์ก ซึ่งไม่บอกแล้วรูปที่ที่ถ่ายจากนิวยอร์กนี่จะเห็นแบบ อะไรแบบ อย่างเช่นตู้โทรศัพท์อันเนี้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีรองเท้าอยู่ คู่หนึ่งแล้วอันนึงวางอยู่ข้างบน หรือว่า สาวคนนี้ไม่น่าใช่นางพยาบาลอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าทำงานอยู่ ทำอะไรอะนะ แล้วทำไมถึงนั่งขนาดนั่งเท้าเท้าวางบนโต๊ะขนาดนี้ แล้วก็กุมหัวด้วย ก็เลยทำให้เราสงสัยว่าเขาเป็นอะไร แล้วเขาคือใคร ส่วนนี้ก็ถ่ายที่ฟิลาเดลเฟียนะคะ ภาพแลดูเหมือนเด็กๆกำลังกลุ้มใจกับผู้ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังไงไม่รู้ อันนี้คือเดาเองนะคะ จากการมองภาพของ มิเชลคนเดียวนะ คนอื่นจะมองเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
นี่ก็เป็นช่างภาพอีกท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคริสตอฟอากู จริงๆเขาเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ เกิดในเมืองเล็กๆที่ฝรั่งเศส แล้วก็ในที่สุดก็ย้ายมาอยู่และทำงานที่นิวยอร์ก และภาพเหล่านี้ก็จะเป็นภาพของคนที่เขาพบเจอตอนที่นั่งรถไฟใต้ดิน เขาบอกว่า รถไฟใต้ดินที่นิวยอร์กเนี่ย ไม่ต้องนิวยอร์กหรอก หลายๆเมืองในอเมริกาซานฟรานก็ด้วยนะ จะพบผู้คนที่น่าสนใจมากๆ คือแบบ ไม่รู้ มันจะแบบคนหลากหลายมากๆนะคะ เพราะใครๆก็ขึ้นใช่ไหม ก็เนี่ยค่ะ แล้วป้าคนนี้เป็นอะไรทำไมร้องไห้ แล้วก็แน่นอนภาพหนุ่มสาวนัวเนียกันเป็นเรื่องปกติมากที่อเมริกา อันนี้อิสตันบูลละ ถ่ายภาพโดย จอร์จ เคลลี่นะคะ เป็นคน เกิดที่บอสตันนะคะ ดูหน้ายายดิ กำลังอ่านสงสัยขอเดานะคะ ว่ายายน่าจะสายตาสั้นแล้ว เวลาเราดูแบบตารางรถหรือตารางรถไฟอะไรเงี้ย มันจะเล็กไง ยายคงพยายามพยายามอ่านอยู่ อาจจะอินมากว่างอ้าปาก อันนี้ก็อิสตันบูลนะคะ ความวุ่นวายของเมือง แล้วภาพล่างนี่เป็นอิตาลี คนรอรถไฟแล้วก็เจ้านกน้อย ช่างภาพคนนี้ชื่อว่า Trent Park นะคะ จริงๆแล้วเขาเกิดที่ เมืองนิวคาสเซิลประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วเขาก็เป็นช่างภาพที่โด่งดังเลยทีเดียวนะคะ มีหนังสือออกมาด้วยของตัวเอง แล้วก็เป็นที่รู้จักมากๆเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนภาพของเขาก็จะถ่ายมาจากประเทศออสเตรเลียของเขานั่นเอง ภาพเขาก็จะเป็นขาวดำ เราจะเห็นได้ว่าแบบ ถ้าใช้ฟิล์มจริงๆนะคะ แล้วเราใช้ชัตเตอร์ต่ำๆเนี่ย บางทีคนที่แบบยืนไม่นิ่งก็จะเป็นเงาๆอย่างนี้ ก็ให้อารมณ์แบบ dark dark ดีเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นการประกวด เทพีอะไรสักอย่าง ก็รถสวยดีนะ <laughs> นอกเรื่อง อันนี้ก็แน่นอนนะคะ เขาทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ แต่ต้นไม้ข้างหลังนี่ดูอลังการมากๆ ดูสวยมาก คนเหมือนเป็นแค่ส่วนประกอบของต้นไม้ไงไม่รู้ แต่ก็อีกเช่นกันนะคะ คงใช้ชัตเตอร์ต่ำ เพราะว่าหน้าแต่ละคนเบลอหมดเลย น่าจะอยู่ น่าจะถ่ายอยู่ที่เดิมแล้วชัตเตอร์ต่ำๆนะคะ แล้วก็นิ่งๆ แต่คนไม่นิ่งไง ดูฝั่งนี้มันดีกว่าฝั่งนี้หลอน <laughs> ชื่อเดวิดกิฟสันนะคะ ก็ถ่ายภาพแนวแบบ Street Photography มาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ค้นพบกลุ่ม In Public เป็นพวกแรกๆนะคะ ก็บอกว่า มันเป็นสิ่งที่ประหลาดมากนะคะ การที่แบบเดินไปเรื่อยๆตามท้องถนนโดยที่แบบไม่ได้เจาะจงคิดว่าจะต้องถ่ายอะไรเป็นเรื่องเป็นราว แล้วแบบไม่ได้มีเป้าหมายอะไรๆนะคะ แล้วอยู่ดีมันก็จะแบบ เหมือนมีเวทมนต์เกิดขึ้น หรือมีแมจิกเกิดขึ้น ทำให้มีอะไรอยู่ตรงหน้าให้ถ่าย รูปเขาก็จะเป็นแบบเหมือนจังหวะ อย่างนี้ไม่ชอบเพราะมันแบบ ก็ง่ายๆนะคะ คนถือร่มเดิน แต่ไม่ว่าจังหวะที่มันเป็นแบบ สีเทาเพ้นท์อยู่อะ เป็นสีที่เพ้นท์อยู่มาพอดีกับร่มพอดี แล้วที่เหลือเป็นขาวเลย แค่นั้นเอง ไม่รู้ไม่ชอบ แต่อันนี้เด็ดสุดอะไรอะ เหมือนตัวประหลาดนะคะ แต่จริงๆเป็นหนุ่มสาวนวลเนียนอยู่ แล้วผู้หญิงกำลังขึ้นคร่อมผู้ชายเนาะ เด็กๆแหละ น้องคงอยากอ้วกอะข้างหลังเขาเปล่าไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้แค่แบบเป็น น้องหมานะคะ อันนี้เหมือนกิ้งก่ายักษ์ไม่พอแต่มีน้องหมากำลังเข้าห้องน้ำอยู่ กินอะไรไปเนี่ยลูกเอ้ย เยอะมาก โอ้โห เป็นภาพที่มิตรชอบมากเลยนะคะ สามภาพนี้ เป็นภาพที่ ถ่ายโดย นีล เยอร์เกนเซน นะคะ เขาบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากพ่อแม่ของเขาเลย พ่อแม่เขาก็เป็น artist นะคะ ชอบ วาดภาพ paint ภาพมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วพ่อเขาจริงๆเป็นหมอ แต่ก็ชอบถ่ายภาพ ก็เลยทำให้เขาเริ่มถ่ายภาพนะคะ เขาไม่คิดว่าการถ่ายภาพเล่นๆของเขาตอนอายุสิบสี่ จะทำให้เขาแบบ ทำงานออกมาเป็นงานเหล่านั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็มิตรชอบจังหวะของเขามาก อย่างเช่นภาพข้างบนเนี่ย หน้าเหมือนมากอะ คือไม่น่าเชื่อว่าจะแบบ พบเจอเองตามท้องถนนนึกว่าแน่นอนต้องเสร็จใช่ไหมถ้าเราไม่เคยรู้มาก่อนอะถ้าไม่เคยเห็นมาก่อนไม่คงคิดว่าเสร็จแน่นอน เพราะหน้าคนที่ยืนอยู่กับหน้ารูปปั้นเนี่ยเหมือนกันมาก แบบสุดอะ ชอบอะดูทรงผมสิ แล้วนี้คือเราก็สงสัยว่าเธอคนนี้ทำอะไรอยู่ แต่ไม่ขอเดาว่าหน้าจุดบุหรี่อยู่ ลมคงแรงนะคะ แล้วคนนี้เราก็งงว่าอะไรอะ แต่รู้แล้วน่าจะเป็นพวกที่แบบแสดงข้างถนนนะคะ ที่แบบทั้งตีกลองเล่นกีตาร์ด้วย ไปพร้อมๆกัน ก็เลยแบกทุกอย่างมาเข้าห้องน้ำ สูตรชอบอะ ขาวดำด้วย อันนี้เป็นภาพโดยเดวิดโซโลมอนนะคะ ก็เติบโตที่อังกฤษเหมือนกันที่ประเทศลอนดอนเลย ก็จะเป็นภาพที่ถ่ายที่ลอนดอนทั้งหมดนะคะ สาวนั่งทานข้าวอยู่ริมถนน คนนี้เหมือน นิ้วด้วนปะเนี่ย มิดว่าไม่ได้ ไม่ได้งอนะไม่ว่าด้วนจริงตอนแรกกำลังดูว่าเขางอนิ้วหรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้งอไม่ว่าน่าจะน่าจะด้วนจริงอะ แล้วก็มีอันนี้ก็เหมือนกับแบบเอ๊ะกระจกหรือเป็นหน้าต่างหรือเป็นอะไร มิดเดาว่าน่าเป็นหน้าต่างในร้านอาหารนะคะก็ได้อารมณ์อ่ามาถึงนะคะผู้ก่อตั้งบ้างดีกว่าคนที่ค้นพบกลุ่ม In Public นะคะ Nick Turpin เขาบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการถ่ายภาพใน ที่ Public ในที่กลางแจ้งที่อยู่ข้างนอกตามท้องถนนนะคะ ที่ มันทำให้เขา มันมีความหมายกับเขามากการถ่ายรูปแบบอื่น คือการที่เราออกไปพบเจออะไรอะในช่วงจังหวะนั้นๆเนี่ยอย่างภาพน้องคนนี้ถือธงฝรั่งเศสก็ถ้าถ่ายแบบช้ากว่านี้นิดนึงหรือเร็วกว่านี้หน่อยนึงก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ภาพเนี้ยน้องที่กำลังทำหน้าตาขนาดนี้พอดีเป๊ะอันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้องๆเขาเล่นอะไรกัน น่าจะเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างให้เด็กๆได้ปีนต้นไม้เล่นอันนี้ดีกว่า กาสองอันนี้ไม่ชอบที่ฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะ คือแบบทำไมวัวมาทำอะไรอยู่กลางถนนแล้วทำไม ถ้าวัวตัวหนึ่งกำลังวิ่งอยู่เนี่ย ดึงแค่นี้จะเอาเขาอยู่หรือเปล่าแต่ดูดูหน้าหน้าพ่อคนนี้ค่อนข้างจะแตกตื่นนะ ก็ตลกดีนะส่วนอันนี้ดีกว่านี่คืออะไรเนี่ย เขาบันจี้จัมป์หรือว่าเขาโดดร่มกันเนาะ แต่วิวสวยมากนะคะถ้าเราไม่มีขาเนี่ยมันก็คงเป็นรูปวิวปกติใช่ไหม แต่พอมีขานี้เข้ามามันทำให้ดูแบบมีอะไรอะ เป็นจังหวะจังหวะหนึ่งของชีวิต นี่นะคะคือภาพถ่ายทั้งหมดมันให้เรารู้สึกแบบ สงสัยอะว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าในภาพนั้นมันกำลังเขาคนนั้นคิดอะไรอยู่หรือว่าเอ๊ะ ทำไมนี่ไปอยู่ตรงนี้ได้ทำไมวัวตัวนี้มาอยู่กลางถนนได้ เห็นแล้วอยากออกไปถ่ายภาพบ้างปะ ก็ขอแบบเชิญชวนเลยดีกว่านะคะใครที่อยากดูรูปภาพถ่าย สวยๆนะคะก็ที่นี่เลยงานนี้นะคะของ In Public ที่มีขึ้นที่ ที ซี ดี ซี นอกจากนิทรรศการนี้แล้วนะคะก็ยังมีนิทรรศการนี้ด้วยชื่อนิทรรศการรถไฟสายความสุขนะคะเศรษฐกิจใหม่จากรางสู่เมืองซึ่งก็อยู่ทางด้านหลังเนี่ยนะคะก็จะมีขึ้นจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ก็ อีกงานหนึ่งที่น่าดูเหมือนกันมีเขาบอกว่าถ้าใครอยากมาหาแรงบันดาลใจหรืออยากดูงานศิลปะก็ต้องมาที่นี่เลยนะคะ ที ซี ดี ซี เป็นอีกที่หนึ่งที่มีงานนิทรรศการต่างๆสับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันก็ เป็นที่ที่มิตรมาบ่อยถ้ามาเที่ยวดูหนังที่ Emporium กินข้าวแล้วแบบช่วงระหว่างการรอใครสักคนเนี่ยที่เนี่ยเหมาะมากเลยนะคะแล้วก็ นอกจากนี้แล้วแอร์เย็นด้วย <laughs> แต่เดี๋ยวมิตรจะพาไปที่ไหนต่อนะคะรู้สึกว่ามิตรมีนัดกับหนุ่มคนนึงนะคะเขาจะพาเราเที่ยวในมุมมองของเขาด้วยเดี๋ยวเราไปดูสิว่าว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร ตามมิตรมา
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
ไหนมาอ้าวอยู่นี่โอ้สวัสดีครับพี่ครับ
บอกซะแบบว่าจะเงอะมาก
แม่ก็หาอยู่นัดไงได้เวลานัดแล้วไม่เห็นมา
นี่นะคะหนุ่มที่วันนี้จะพาเราเที่ยวนะคะ ชื่อว่าเอ็ดนั่นเอง คนคงงงว่าใคร เอ็ดคือใคร ใครคือเอ็ด
ผมก็เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพใช่ชอบปั่นจักรยานด้วย
<laughs> ชอบ ปั่นจักรยาน ใช่ เป็นพวกแก๊งจักรยานนะคะ Fix Gear ทำไมถึงนัด
ครับสวัสดีครับ
ทำไมถึงนัดมาที่นี่
วันนี้เหรอ
ที่นี่คือที่ไหนตอนนี้
เราอยู่กันที่ท่าพระจันทร์
อ่านัดนัดมาท่าพระจันทร์เพื่อที่จะ
อ่า ใช่ ให้ผมดูสาว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไงมาแล้วไง
เดี๋ยว วันนี้มีกิจกรรมจะชวนพี่มิตรทำทั่วรอบๆกรุงกรุงเทพของเราเลย
มีอะไรบ้าง ไหนว่ามา
อ่าว่ามาไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ถึงขั้นว่าเอาว่าพอเดี๋ยวเริ่มแรกเลยนี่แดดยังร้อนอยู่เดี๋ยวผมจะชวนพี่มิตรไปไหว้พระก่อนแล้วเดี๋ยวพอมันเย็น
แล้วมันไม่ร้อนยังไงเนี่ยไหว้พระแล้ว
ไม่ใช่เข้าวัดจะได้ร้อนๆเพิ่มเข้าไปอีก
อ๋อ เออเยี่ยมเยี่ยมเหมาะเหมาะ
ใช่ ไม่เพราะมันมีอีกอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราเก็บไว้ตอนเย็นวันนี้ผมจะชวนพี่มิตรไปปั่นจักรยานรอบรอบๆนี้แถวเกาะรัตนโกสินทร์
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเอสเอสปั่นนะเดี๋ยวพี่นั่ง
สนใจไหมครับ อืมของเอ็ดนั่งได้คนเดียวพี่มิตรต้องปั่นเองเตรียมจักรยานมาให้ด้วย
<laughs> เชือก เชือก
จะให้ลากเลย
ถูก
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปซื้อเชือกกันปะ
<laughs>
หนุ่มที่ชอบขี่จักรยานเนี่ยจะพาเราไปเที่ยวแบบไหนบ้างแล้วทำไมถึงชอบมาแถวนี้นะ
สาวเยอะ
แล้วสาวน่ารักนี่ไม่เห็นสักคนเลยนะไหน
นี่เดี๋ยวเดินเดินไปดูข้างในโอเคครับ
อ่ะอ่ะป่ะป่ะ เลี้ยงวันนี้เอ็ดเลี้ยง ก็ สำหรับเทปนี้ที่มาเที่ยวเล่นในกรุงเทพจะเห็นได้ชัดๆนะคะความแตกต่างระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัดก็คือความวุ่นวาย รถติดมากนะคะกว่าจะไปจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแต่ว่าถ้าขี่จักรยานก็จะเร็วขึ้นเยอะเลยปะ
ใช่แต่ทีนี้พอขี่จักรยานเนี้ยมันก็มีหลายๆอย่างที่แบบมันต้องเป็นเขาเรียกว่าองค์ประกอบของการใช้ชีวิตดีกว่า การจราจรที่แบบรถมันแน่นคนก็ถึงเรียกมาใช้จักรยานกัน
ใช่
แล้ว มันมันเป็นเมืองของการแข่งขันมากกว่า ที่เนี่ยอยู่มาสิบกว่าปีตั้งแต่ตอนเรียนแล้วแบบ
อ่ะไม่ใช่คนกรุงเทพเหรอเอ็ด
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่กรุงเทพครับเดี๋ยววันนี้ลองมาดูกรุงเทพในอีกมุมดีกว่าที่ว่า
อากาศ
อ่าเอชชอบใช้ ว่ามันเป็นยังไง
อืม มาบ่อยไหมคะ
ที่มาบ่อยเหมือนกันฮะเพราะว่าแม่ชอบมา หาของกินที่ศิริราชเพราะว่าจะมีพวกขนมของกินขนมเล็กๆแบบขนมไทยๆอะฮะเยอะ
อืม
เราจะได้เห็นกรุงเทพในอีกมุมหนึ่งที่ว่านิ่งมาก
น้ำสีสวยมากเลยอะ
โดนไหม
ใส กิ๊ก
เอาอีกหนึ่งกิจกรรมไหมวันนี้ เล่นน้ำ
เรามาหากิจกรรมใหม่ว่าทำยังไงให้น้ำกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
อันนี้ยากแล้ว
<laughs>
อันนี้เริ่มเข้าเรื่องการเมืองแล้ว
อ่าแน่นอนไม่ต้องการเมืองหรอกตัวเองเอาคนที่อยู่แถวนี้รอดก่อน
รอ โอเคครับ ตรงนี้มันก็ได้พอลืม feel บรรยากาศในเมืองไปนิดนึงเนาะน่าลมต่างจังหวัด
เหรอ
หน่อยๆไหม
มันก็เหมือนตลาดนัดในกรุงเทพนะ พูดเหมือนอยู่ไกลมาก <laughs> อ๋อก็ได้บรรยากาศเหมือนริมคลองนะคะ
ใช่ อะไรประมาณนั้น
โอ้ยมีผักขมอบชีสด้วย <laughs> นอกเรื่องตลอด
ต่างจากต่างจังหวัดที่กินดีเนาะ
เออ เอ็ดนี่พาเดินอย่างเดียวเลยนะคะไม่มีแวะอะไรทางใดๆทั้งสิ้น
โอ้ยแถวนี้ยังยังไม่น่าสนใจไง
อ๋อเหรอนี่ยังไม่น่าสนใจเหรอ
ใช่ คุณคุณนะเนี่ยโทรชะโงกเนี่ย มึงมึงเคยใช้บริการ
มันเป็นยังไงนะ
แป๊บแป๊บไปถึงปุ๊บถ่ายรูปสองทีกลับ
เอ๊ะเหมือนทีมงานช่างภาพบิดเลย จะเจี๊ยบไหมล่ะ
เนี่ยร้านเนี้ยร้านเนี้ยร้านเนี้ยเด็ด กินน้ำไหมกินน้ำกันเดี๋ยวหลบรถก่อน เดี๋ยวเอาน้ำอะไร
เจี๊ยบ
นี่นี่นี่มีภาษาอังกฤษด้วยฝรั่งมาก็สั่งได้
ว่า
คาเจี๊ยบ
จริงๆแล้วภาษาอังกฤษคือโรเซลนะคะ
เอาเหรอครับ
ใช่
อย่าหน้าแตกกันกู
<laughs> มาทู ไปกันชนเด็ก วิร้านนี้ก็ดูคลาสสิก
ใช่มีก๋วยเตี๋ยวขายด้วย
ก๋วยเตี๋ยวคน
ฮะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวคนไทย <laughs> ก็ดูป้ายนี่ก็บอกก๋วยเตี๋ยวคนไทย
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้